ซึ่งการพ้นหน้าที่การบำรุงรักษาสาธารณูปโภคจะมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ผู้จัดสรร ขายแปลงจำหน่ายได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งของผังจัดสรร สอง สร้างสาธารณูปโภคทั้งหมดให้แล้วเสร็จตาม ที่ได้ขออนุญาตไว้ในโครงการวิธีการจัดสรรที่ดิน สาม เมื่อสร้างเสร็จแล้วดูแลแล้วครบเป็นระยะเวลาอย่างน้อยหนึ่งปี สี่ เมื่อดูแลแล้วครบหนึ่งปีเนี่ย ผู้จัดสรรต้องเชิญคณะกรรมการจัดสรร และหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง มาตรวจว่าสาธารณูปโภคที่ได้ดูแลไว้หนึ่งปีอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดังได้จัดทำขึ้นหรือไม่ ถ้าหากว่าสมบูรณ์ทางหน่วยงานราชการคือสำนักงานที่ดินเนี่ยก็จะออกเอกสารรับรอง แต่ถ้าสาธารณูปโภคที่ได้ดูแลมาแล้วหนึ่งปี ไม่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์คือมีส่วนที่ต้องซ่อมแซม ผู้จัดสรรก็มีหน้าที่กลับไปซ่อมแซมให้เรียบร้อย เมื่อซ่อมแซมเรียบร้อยแล้ว ผ่านการตรวจสอบแล้ว ทางสำนักงานที่ดินก็จะออกเอกสารให้ หนึ่งฉบับ เอกสารฉบับนี้ก็จะเป็นเอกสารประกอบในการแจ้งให้ ผู้ซื้อ ไปรวมตัวกันจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรต่อไป